ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายช่าง เปิดฝาตู้เลยครับโอเค
นะ
นี่เนี่ย นี่เราจะเปลี่ยนหลอดไฟครับหน้าตู้ control ไพ lamp pilot lamp นายช่างครับสวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ร้อนสุกแล้ว อันนี้เราจะเช็คไฟก่อนนะครับว่าไฟมาหรือเปล่า เช็คก่อน นี่จะเป็นหลอดสองร้อยยี่สิบ หลอดก็มีสิบ สองร้อยยี่สิบแบบมีหม้อแปลงครับ นี่จะเป็นหลอด แอล อี ดี จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีขาว ข้อดีของที่มีหลอดไฟก็คือ จะโชว์สถานะครับ มีไฟมาเปล่าไฟก็เฟดไหมเฟดไหนหาย ถ้าไม่มีเราก็จะไม่รู้ว่าไฟมาหรือเปล่า
อืมใครเปิดไว้ตลอดเลยนะ
นี่เราจะเช็คไฟก่อนนะครับว่า
<laughs> หมดเลยหมดเลยใครเปิดไว้ตลอดเลยปะเนี่ย
มันตัดดับเอง
นะ
เช็คไฟก่อนนะครับสองร้อยยี่สิบหรือเปล่า ตัวหัวสองคู่ เป็น ตัวคีบไปเลยคีบไปเลย เออ เช็คไฟก่อนครับขั้นแรก โอเคครับไฟมีครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบโวลต์ off เลย off นู่น off นู่น ทำเฟส เลยเช็คอีกทีนึงครับว่ามีไฟหรือเปล่า โอเค
ศูนย์
เดี๋ยวเราเริ่มถอดกันเลยครับ หยิบหยิบไปได้ไหม เฮ้ยไม่ใช่
แมวถูกแล้ว
ถอดนี่สายก่อน
ฮะ
สายออกก่อน
ได้เหรอ
ถอดสายเนี่ย เราต้องเปลี่ยนยกอันเลย หยิบหยิบกล่องนั้นผมนะ
เนี่ย
กล่องนะเออ นี่เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับ ว่าสีขาวจะทำให้สว่าง แสงสว่างดีที่สุด
โอ้ยเรา
เขากำลังฮิตกันนะสีขาว สนใจก็ทักมาทำสอบถามได้ครับไฮดรอทแลมครับ เอ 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 ครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย
เครื่องมือประดิษฐ์
โฟกัส อะไรครับ <laughs> มองไม่เห็น เนี่ย ใครเนี่ย ง่ายๆครับติดตั้งง่ายๆแล้วก็ไขตัวนี้ออก เปลี่ยนหลอดไฟหน้าตู้ นี่มันหายไปทั้งสามหลอดเลยครับเราก็จะเปลี่ยนสามหลอดเลย อาร์ เอส ที นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ ไขข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ต้องเปลี่ยนยกเลย ไม่สามารถเปลี่ยนแต่ เมื่อก่อนจะเปลี่ยนแต่ไส้หลอดครับเป็นหม้อแปลง ช่างหมุนคนเดิมครับจัดให้ ระบบ control ครับ
เฮ้ยไม่เข้า
อ๋อเข้ากันแล้ว
<laughs> ไม่เข้าซะแล้ว เอาแล้ววะ
จัดให้ครับสามหลอด อันนี้เป็น control ปั๊มครับ ชุด control ปั๊ม
ต้องเข้าดิ ยังไงวะงง อุ๊ย โอ้โห
อะไรอะ
มันหลุดมาได้
ไม่ขายออกมายังเอา
ฮะ ขายแล้วมันหลุดออกมาได้
นู้นมันเสียบขาในนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียบไปทีละอันดิเออ
มันไม่ได้อะไรเงี้ยนะ คือไปตึงไว้พอดีอะ
ไม่มันต้องเสียบข้างในเออ ขายเออเห็นนั้นนะ
ขาเดียวก็โอเคอยู่นะสองขา ยาก
เป็น neutral นะอันนี้ก็เป็น แอล เอ็น เข้ามาเลย neutral หลอด มันจะเป็นสองร้อยยี่สิบครับหน้าตัวเป็นเขาใช้ฮิตเป็น แอล อี ดี กันหมดแล้วครับ สว่าง ตอนนี้เราออฟไฟนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
เฮ้ย
อืมจัดให้
เนี่ย อะไรวะอืม
รวมรวม ก็เราไฟโชว์สถานะมันก็ดีครับ
ลองก่อนไหม ลองก่อนป่ะเออ
เออจันหมุนจะลองครับ นี่ครับมานะครับ อันนี้มันก็มันติดหรือเปล่าเนี่ยมันก็ติดนะเนี่ยแต่มันไม่สว่าง เออ
ติดอยู่ข้างใน
เออ
อืม
เอาอันนี้เป็นติ๊กเกอร์ครับ เอาเอาลงดิมันก็ติดนะเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ติดเนี่ย น่ะติดนะเนี่ย
ติดแต่ว่ามันมองไม่เห็น
ยกขึ้นเลย อืม ไม่สว่าง
เป็นสามอันเดอร์
เราเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้วก็ได้เพราะว่าเรามันติดอะ นี่เราเปลี่ยนแค่หลอดเดียวนะครับ อีกสองหลอดมันติดครับ เราก็จะเปลี่ยนแค่หลอดเดียว
ไหนต่อ
โอเคครับ ปิดเลยครับ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ช่องนายช่างครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ